น้ำตาลซ่อนอยู่ที่ใด หากคุณพยายามจะลดการบริโภคน้ำตาล แน่นอนว่าคุณอาจจะเลือกที่จะไม่กินพวกคุกกี้ เค้ก ลูกอม หรือขนมหวานต่างๆ หรือลดการเติมน้ำตาลในอาหาร แต่เชื่อหรือไม่ ถึงไม่กินขนมพวกนั้น คุณก็ยังอาจได้รับน้ำตาลอยู่อีกมากกว่าที่คุณคิด จากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย พบว่าคนไทยกินน้ำตาลมากถึงวันละยี่สิบห้า ช้อนชา ซึ่งมากกว่าปริมาณที่องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดไว้ที่ไม่ให้กินเกินวันละ หก ช้อนชาถึงกว่า สี่ เท่า แบบนี้สงสัยไหมว่าก็ไม่ได้กินพวกอาหารหรือขนมหวานแบบนั้นเท่าไหร่ และคุณจะได้รับน้ำตาลมากขนาดนั้นได้อย่างไร รู้หรือไม่ นอกจากพวกน้ำหวาน น้ำอัดลม นมเย็น ช็อกโกแลต เค้ก โดนัท ฮันนี่โทสต์ ที่ชัดเจนในความหวานที่คุณควรจะต้องลดแล้ว เจ้าน้ำตาลตัวร้ายนั้นยังแอบแฝงอยู่ในอาหารแทบทุกชนิดที่เราได้บริโภคเข้าไป มีน้ำตาลทรายเป็นส่วนประกอบอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว และแอบแฝงมาในหลายๆชื่อ เช่น ซูโครส ฟรุกโตส กลูโคส เป็นต้น ซึ่งเราสามารถดูข้อมูลปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในอาหารและเครื่องดื่มได้จากฉลากโภชนาการ ถ้าคุณชอบโยเกิร์ตปรุงแต่ง ให้ดูที่ฉลากข้อมูลโภชนาการ คุณอาจตกใจกับปริมาณน้ำตาลที่กินเข้าไป มาที่เหล่าเครื่องดื่ม แน่นอนว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลม นมปรุงแต่ง หรือเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวาน หลายคนรู้ดีว่าส่วนใหญ่ล้วนแต่มีน้ำตาลผสมอยู่ทั้งสิ้น แต่เครื่องดื่มอีกหลายประเภทที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามีน้ำตาลซ่อนอยู่ไม่น้อยเลย เครื่องดื่มชาเขียวสำเร็จรูปนั้น นอกจากจะมีปริมาณใบชาที่น้อยแล้ว ยังมีน้ำตาลที่สูงมาก สูตรปกติมีน้ำตาลสูงถึง ยี่สิบ ช้อนชาต่อขวดเลย และถึงเป็นสูตรหวานน้อยก็ยังได้น้ำตาลสูงถึง สิบถึงสิบสอง ช้อนชา เครื่องดื่มเกลือแร่ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ทดแทนเหงื่อที่สูญเสียไปจากการออกกำลังกายนั้น ก็มีข้อควรระวัง เพราะบางยี่ห้อ หนึ่ง ขวดอาจจะมีน้ำตาลมากถึง หกถึงเจ็ด ช้อนชาเลย เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนที่ใช้พลังงานมากๆนั้น หนึ่ง ขวด พบว่ามีปริมาณน้ำตาลอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดสี่ ถึง ยี่สิบสามจุดแปดเจ็ด กรัมต่อขวด หรือ สองถึงหก ช้อนชา ตามแต่ละยี่ห้อ และคุณทราบหรือไม่ว่า อาหารบางชนิดที่คนส่วนใหญ่คิดว่าดีต่อสุขภาพ ก็อาจมีน้ำตาลอยู่เป็นจำนวนมากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าซีเรียล อาหารเช้าบรรจุกล่อง ที่หลายคนคิดว่ามันคือโฮลเกรน เป็นธัญพืชนั้นน่าจะดี แต่หลากหลายยี่ห้อนั้นมีปริมาณน้ำตาลเป็นส่วนผสมเพิ่มรสหวานเกือบถึง สาม ช้อนชา และถ้ากินพร้อมกับนมรสหวานหรือรสช็อกโกแลต มื้อเช้านี้ก็จะได้น้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีกเยอะเลย แม้แต่เครื่องปรุงรสไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ ซอสบาร์บีคิว ซอสเทอริยากิ หรือน้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มไก่ ล้วนเติมน้ำตาลจำนวนมาก น้ำสลัด การกินสลัดผักนั้นดีต่อสุขภาพ แต่น้ำสลัดที่ใส่ลงไปนี่สิที่ต้องระวัง การใส่น้ำสลัดแบบน้ำข้นหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะเพิ่มน้ำตาลหนึ่งช้อนชาให้กับสลัดของคุณ ซึ่งคนส่วนใหญ่น่าจะเติมน้ำสลัดอย่างน้อยก็สองช้อนโต๊ะแล้ว เท่ากับน้ำตาลก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ผลไม้นั้นดีมีประโยชน์ แต่เพื่อรักษาผลไม้ให้อยู่ได้นานขึ้น หรือแปรรูปให้สามารถกินได้หลากหลายรูปแบบขึ้น เป็นผลไม้กระป๋อง ผลไม้กวน หรือแช่อิ่ม กระบวนการผลิตจึงต้องเติมน้ำเชื่อม หรือน้ำตาลประเภทต่างๆลงไปจำนวนมาก เช่น ลูกพีชกระป๋องนั้นมีน้ำตาลมากกว่า หก ช้อนชา แบบนี้เราจะเปลี่ยนอาหารจากเดิมที่บริโภคอยู่ ให้ได้รับน้ำตาลน้อยลงได้อย่างไร เรามาดูกัน อย่างแรกก็คือ อย่าลืมอ่านฉลากโภชนาการ ก็จะทำให้เราสามารถเลือกสูตรน้ำตาลน้อยได้ เช่นอาหารเช้าซีเรียล เลือกที่เป็นธัญพืช หรือกราโนล่า ที่ผสมน้ำตาลไม่เกิน สี่ กรัมต่อหน่วยบริโภค สอง ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เน้นรสธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่งรสชาติดีที่สุด อย่างโยเกิร์ต ทางที่ดีควรเลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่ไม่เติมน้ำตาล และสารปรุงแต่งสังเคราะห์ดีที่สุด สาม กินวัตถุดิบที่สดใหม่ไม่แปรรูป เช่น ผลไม้ ถ้าได้กินเป็นผลไม้สดแทนผลไม้กระป๋อง หรือน้ำผลไม้ก็จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ และที่สำคัญได้น้ำตาลที่น้อยกว่าอีกด้วย สี่ การทำอาหารเองที่บ้านได้ก็จะช่วยให้เราเลือกวัตถุดิบและปริมาณได้เหมาะสมกว่าที่จะเป็นของสำเร็จรูป เช่น แทนที่จะใส่ซอสสปาเกตตี้สำเร็จรูป ลองเปลี่ยนทำซอสเองที่ทำมาจากมะเขือเทศสดๆแทนก็อร่อยได้เหมือนกันในส่วนของน้ำสลัดให้ลองหันมาทำน้ำสลัดสุขภาพเอง แทนที่จะซื้อแบบสำเร็จรูป หรือ ห้า จะเริ่มจากการลดปริมาณอาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆที่มีน้ำตาลนั้น ใส่ให้น้อยลงแทน เช่น ถ้าเป็นน้ำสลัดสำเร็จรูปลองใส่ในปริมาณที่น้อยลงก็จะช่วยให้รับน้ำตาลได้น้อยลง หก หากอาหารหรือเครื่องดื่มประเภทไหนน้ำตาลสูงก็หาประเภทอื่นที่น้ำตาลน้อยเพื่อทดแทนได้ เช่น เครื่องดื่มชูกำลัง ลองเปลี่ยนมาเป็นชาหรือกาแฟที่ไม่หวานก็ทดแทนได้ ลองปรับพฤติกรรมการบริโภคและในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารตามท้องตลาด อย่าลืมดูปริมาณน้ำตาลบนฉลากข้างกล่องหรือซอง พร้อมทั้งเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แค่นี้คุณก็จะลดความเสี่ยงต่อการบริโภคน้ำตาลที่ล้นเกินลงได้